อย่านะมันมีพิษ
โอ้แครี่ ดูสิ
<laughs>
อุ้ยเธอทำอะไรฉันเนี่ย
เธอยังไม่รู้อะไรดีวิเวียน นี่เห็นไหม พ่อของปลา
เก่งนี่แบบนี้ยิ่งเป็นอาชีพไปซะเลยสิ
<laughs> ช่างกระแนะกระแหนจริงๆ <laughs> เธอควรจะอยู่ใกล้ยายคนนั้นมากไปอ่ะ
เธอก็คงอ่านหนังสือมากไปอ่ะชอบพูดอะไรแปลกๆอ่ะ
เมื่อไรเธอจะยอมเปิดใจต้อนรับฉันสักทีนะฮะวิเวียน
เมื่อเธอเป็นตัวของตัวเองเธอไม่เคยทำอะไรจริงจังทำไม่ได้แม้แต่เรียนมหาลัย
อะครับขอโทษฉันไม่ได้มาจากย่านคนรวยนี่ ถ้าพ่อแม่ฉันตายฉันก็คงจะได้เงินประกันมาเบิกทางชีวิตของฉันบ้าง
นี่
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
สมน้ำหน้า
ฟังนะ พ่อแม่ฉันไม่ค่อยจะมีเงินหรอก ฉันต้องทำงานสองอย่างเพื่อหาเงินเรียนเทอมหน้าเนี่ย เธอมองหาอะไรในตัวผู้ชายอ่ะอัศวินสวมเสื้อเกราะงั้นเหรอ
คนที่พิเศษ ผู้ชายนักธุรกิจที่มีอดีตลึกลับ คงงั้นน่ะ ฉันไม่อยากอยู่กับผู้ชายธรรมดาธรรมดาหรอก
ฉันจะทำเพื่อเธอ คอยดูกันแล้วกัน
เธอยังไม่เคยเห็นภายในบ้านของฉันย่าเกรซเขาจัดการหมด
โอ้ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง มันต้องมีทางที่จะหลบเลี่ยงจนได้
แครี่ทำไมเธอคอยตามตื้อฉัน คนในเมืองนี้คิดว่าฉันเป็นโรคจิตทั้งนั้นน่ะ
เพราะฉันเป็นนักดูพฤติกรรมคนนะสิ
วิเวียนเข้ามาในบ้าน เดี๋ยวนี้ อาหารเย็นเสร็จแล้ว
เจ้านายเธอเรียกแล้ว
ใช่ เจ้านาย
เอ๊ะซินดี้เราตามหาเธอแทบแย่น่ะปาร์ตี้กับเราสนุกสุดเหวี่ยงเราจะพาเธอกลับนะ
บ๊อบ เคิร์ตรู้จักเพื่อนใหม่ฉันสิ เครตันเดวิสเขาจะพาฉันไปหาอะไรกิน
เครตันเหรอชื่อเพราะจังเลย
ผู้หญิงชมรมเธอไม่คบผู้ชายในเมือง ฉันไม่เคยเห็นหน้านายที่นี่เลยนะ
ผมไม่คุ้นเคยกับกฎของคุณนะ คุณไม่ควรเอามาใช้กับผมนะเพื่อน
โอ้จริงอ่ะ <laughs> ไงเพื่อน เสียบเจ้านี่หน่อยดีมากฮะ
นั่นล่ะที่หมอสั่งมาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าบ๊อบอย่า อย่า บ๊อบอย่า
เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนฮะว่าไงรู้สึกเป็นผู้หญิงไหมวันนี้ฮะ
ทำไม
งานนี้เธอผิดมากกว่าเขานะ ปาร์ตี้ยังมีนะถ้าอยากจะไปกับเราอะฮะเฮ้ย
บ้า
เฮ้ย
อีบ้า ให้ฉันไปส่งคุณนะ ฉันจะช่วยทำความสะอาดให้อ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย คุณทำความสะอาดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันเนี่ย โอเค คุณอยากให้ฉันมาดูอะไรอ่ะ
ชอบไหมล่ะข้างบนเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกไหม
ทำให้ขยะแขยงมากกว่าเฮ้ยคุณจะทำอะไรเนี่ย
คุณต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่อ่ะ เฮ้ย ปล่อย ปล่อยสิ
ฮะ ไม่เอาหน้าเป็นไรไปเนี่ยฮะ
ออกไปห่างๆฉันนะ ฉันไม่ชอบคุณฉันไม่อยากอยู่ที่นี่
ความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้น มานี่
นี่นายจะทำอะไรฉันเนี่ย ไม่ ไม่
เฮ้ย ฮะ มานี่ เฮ้ย จะไปไหนล่ะ นี่ เฮ้ย ฮะ
ได้โปรดเถอะ ปล่อยฉันเถอะได้โปรดเถอะฉันจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการ
แค่นั้นไม่พอหรอก น้องสาว อืม ได้เลยถ้าชอบแบบนี้
อย่า
เฮ้ย
หนูว่าไม่แปลกหรอกที่นายเดวิสกลับมาหลังจากหายไปตั้งหลายปี หนูว่าเขาหล่อดี
อุ้ย โลกจะแตก